สวัสดีค่ะ สื่อมวลชนทั้งทุกๆคนนะคะ อันนี้ป้าพิศครัวลุงญานะคะ เมื่อก่อนนี้ป้าอยู่ตรงศาลพันท้ายนรสิงห์และพอดีหมดสัญญาก็เลยย้ายมาทำที่ตัวเอง เนี่ยย่างปีที่29 ปีที่เปิดมา ของป้าคือเป็นต้นตำรับเมี่ยงปลากระพง นะคะ ที่ทำให้ลูกค้ารู้จักเรา แล้วก็จะมีเป็นยำชะคราม เป็นผักท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เนื้อที่มีกี่ไร่คะ
เนื้อที่มี52ไร่ค่ะ
มีแบ่งเป็นโซนๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แบ่งอะเป็นแปลงเดียวเลย
ก็เป็นแปลงเดียวแล้วก็เวลาที่นั่งทานอาหารก็จะมีหลายมุม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จัดสัดส่วนเป็นแบบนั่งพื้นมั่งแล้วก็นั่งห้อยขามั่ง บางทีผู้สูงอายุเขาจะนั่งกับพื้นไม่ได้ เราก็จัดเป็นโต๊ะนั่งอะไรให้เขาอย่างนั้นนะคะ
ก็จะมีทั้งมุมครอบครัวมุมผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ
มุมเด็กอะไรเงี้ยนะคะแล้วมีจุดถ่ายรูปเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ใช่กำลังจะเริ่มให้มันมีนะคะ
แต่กำลังจะเริ่มให้มันมีเยอะขึ้นใช่ไหมคะ แล้วคนมาครัวลุงญาอันดับแรกที่เขาจะสั่งเมนูคืออะไรคะ
เมี่ยงปลากระพง
แล้วมีอะไรไหมคะ
แล้วก็แกงส้มไข่ปลา แกงส้มปูไข่หน่อไม้ แล้วก็เป็น ยำชะครามหมี่ลุงยา แล้วก็ แกงส้มไข่ปลาผักรวมอะไรอย่างนั้นนะคะ
เมนูไหนที่ทำยากที่สุดนะคะแล้วก็คิดว่าอร่อยมาก
ถามว่าทำยากไหม มันไม่ยากสำหรับป้า เพราะป้าเป็นคนชอบทำอาหาร อะไรก็ได้ที่คัดสรรมาให้ลูกค้ากิน ลูกค้ากินเขามีความสุขเราก็มีความสุข แล้วก็เราไม่ได้ว่าไปเน้นแต่กำไรลูกค้า เอาเน้นแต่ความว่าเนื้ออะไรให้ลูกค้าให้เขากินแล้วมีความสุขอย่างนั้นนะคะ
แล้วเมี่ยงปลากระพงที่ว่าร้านเรามีจุดเด่นแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะที่มีคนสั่งเยอะ
อันนี้ป้าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ของป้าก็คือทำของป้าแบบเดิม ทุกร้านนะคะที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็อยากขายให้ลูกค้าเหมือนกับเราอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่ว่ากัน
คือเราเป็นต้นตำรับต้นคนคิดเมนู
ใช่แต่ของเราก็คือต้นตำรับเราก็ยึดตรงนี้ของเราไว้แค่นั้นเอง ให้ดีที่สุด ให้เป็นดั้งเดิมที่สุด จริงๆแล้ว เมี่ยงปลากระพงที่ทำให้ป้าคิดขึ้นมาครั้งแรกเลย เมื่อก่อนป้าอยู่หน้าศาลพันท้ายอ่ะ ทุกร้านเขาจะมีเป็นปลานู่นปลานี่หมด ทำไมร้านเราไม่มีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเปิดใหม่ๆใช่ไหมทุกคนยังไม่รู้จัก ป้าก็เลยแม่ค้าแกหาไปนั่นน่ะมาขายเมี่ยงคำอ่ะ แล้วเมี่ยงคำพอป้าลองซื้อเขากิน มันก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาคิดขึ้นมานี่ทำไมเราไม่ลองทำใช้ปลา ทำเป็นเมี่ยงปลากระพง ก็เลยลองทำดูมาทุกปลา มาเป็นผลสำเร็จเพราะน้ำไอ้นั่นของเขาอะไอ้กะปิที่ราดไอ้อะไรนะ เมี่ยงคำอะมันหวานอย่างเดียว ป้าก็เลยคิดว่ามันต้องมีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มนิดนึงอะไรอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็มันไม่ต้องใช้ชูรสเลย ใช้ใจใส่ใจทำยังไงให้อร่อย
ที่ร้านมีกี่เมนูคะ
ฮะ